หลายคนนะครับที่ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว ระบบ บ่ส่งตั้งค่ามาให้หรือส่งมาแล้วตั้งค่าแล้วก็ รอตรวจสอบสองอาทิตย์ แล้วก็ไปรออนุมัติอีกสองอาทิตย์ นะครับ สาเหตุหลักๆอาจจะมีอยู่สองอย่างนะครับอาจจะนะครับ อย่างแรกก็คือคลิปวิดีโอเฮานะครับ อย่างที่สองก็คือวันเดือนปีเกิด นะครับ เว้าถึงคลิปเนาะครับ บางคนที่ ผมเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะครับ เข้าไปเบิ่งหลังบ้านเพิ่น เพิ่นอยากผ่าน stream นะครับเพิ่นอยากผ่าน stream แต่ไปลงแต่คลิปเลี้ยวนะครับ คลิป วิดีโอ on demand นะครับ บ่ใครมี น้อยนะครับ แต่ว่าอยากผ่าน stream แต่ว่าบ่ บ่ลงคลิปยาว นะครับก็หลายคนแล้วก็ บางคนก็สั้นเกินไปนะครับ แม่นอยู่ครับที่ว่าเฮ็ดคลิปวิดีโอ on demand อย่างน้อยก็คือสิบห้าวิเป็นต้นไปแม่นบ่ครับ แต่ว่าบางคลิปน่ะ อ่า คือถ่ายไปถ้าบ้านเฮาก็คือเอื้อนว่า ถ่ายไปถ่ายไปพอปานนั้นล่ะแม่นบ่ครับ อ่าถ่ายไปพอแล้วได้นะครับ คือบางบางคลิปฮอดบ่เว้าซะเลยนะครับถ่ายถ่ายดอกไม้ก็ถ่ายดอกไม้ประมาณจัก อ่ายี่สิบวิสามสิบวิประมาณนี้นะครับหรือเว้าคำเดียวสวัสดีครับ แล้วก็ถ่าย อ่ารูปอันนั้นรูปอันนี้ซื่อๆนะครับ ประมาณบ่ถึงนาทีนะครับ สามสิบวิสี่สิบวิมั่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น ปัญหาก็ได้นะครับอาจจะนะครับ หนึ่งบ่ลงแบบสม่ำเสมอนะครับบ่ลงคลิปแบบสม่ำเสมอ สองสั้นเกินไปนะครับ ประเด็นที่สองนี่สำคัญนะครับคือวันเดือนปีเกิด นะครับ ตอนเฮาสมัคร Facebook ใหม่ๆเนี่ย เฮาอาจสิลงวันเดือนปีเกิด บ่ตรงกับบัตรเฮาก็ได้นะครับหรือ เฮากรอกข้อมูลบ่ครบถ้วน นะครับ ก็ลองไปเช็คเบิ่งนะครับ เพราะว่าวันเดือนปีเกิดมันไปสอดคล้องกันกับ ตอนที่เฮาได้รับดาวนะครับตอนที่เฮาได้ผ่านดาวไปแล้วนั้น เฮาสิกรอก ข้อมูลต่างๆเป็นความจริงแม่นบ่ครับ ตรงกับบัตรเฮา นะครับแต่ว่าตอนเฮาสมัคร Facebook นั่น นะครับ วันเดือนปีเกิดเฮาอาจสิบ่ตรงกัน ก็ได้ นะครับแต่ว่าข้อมูลที่อยู่ต่างๆที่ เฮาจบไสเฮาอยู่ภูมิภาคใดเฮาอันนั้นอาจสิบ่สำคัญปานใดนะครับแต่ว่า สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับที่ ที่ผมคิดคิดเบิงนะครับ อันอื่นอาจจะบ่บ่ปานใดแต่ว่าเฮาก็ไปกรอกให้มันครบถ้วน มันสิดีที่สุดนะครับ อันนี้คือ สอง ประเด็นหลักๆนะครับ อาจจะนะครับอาจจะเป็น สอง ประเด็นหลักๆที่นะครับ หนึ่งเฮาได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว ระบบ บ่ได้ตั้งอ่าส่งตั้งค่ามาให้แล้วก็ ระบบบอกรอตรวจสอบนะครับ หลังจากตรวจสอบแล้ว สอง อาทิตย์ก็ รออนุมัติอีก สอง อาทิตย์เป็น ยี่สิบแปด มื้อ ถ้าบ้านเฮาก็ว่าเดือนหนึ่งแล้วเนาะนะครับ บัดนี้ หลังจากเฮารอนั่น เวลาอยู่ใน stream เฮาก็ต้องลดลงนะครับ เฮาก็ต้องมาเอ่อเฮ็ดเวลาใหม่นะครับ ดันเวลาไว้บ่ให้มันลดหลาย นะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ สิแม่นคือความผมเว้าบ่นะครับ ก็ลองไปเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดของเฮานะครับ อยู่ Facebook นะครับ ที่เฮาลงไปแต่แรกๆนะครับ ที่เฮากรอกไปแต่แรกๆนั่นแหละครับ ลองเบิ่งเด้อครับ แล้วก็ ไปพิจารณาคลิปเฮานำนะครับ ว่าเฮาลงแบบสม่ำเสมอบ่หรือว่าเฮาลงสั้นเกินไป บ่นะครับ อาจมันอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ ให้ไปพิจารณาเอาเด้อครับผม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับที่รับชม นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ซอยแชร์ให้ในเด้อครับที่ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม